Let's see highlight on screen. โอ้ยกที่4
ยกที่ 4 ซ้ายโคบาลไล่ต่อยหมัดครับเอาสิครับ แข้งยอดจักรเพชรแลกกันหมัดมาครับไปต่อยไปต่อยคืนครับบวกหมัดบวกหมัดบวกศอกเอาสิครับ โอ้แบบนี้ครับมันต้องแบบนี้ครับแลกกันไปเลย
โอ้โห แม่ดูเดือดนะแล้วดันมาดูเดือดเอาคู่ที่5นะครับ ผู้ถ่ายทอดสดทาง Facebook และ YouTube ช่องที่สปอร์ต7โอ้โหทั้งหมัดทั้งศอก เข้าไป สู้ไหม เข้าไปโอ้ยเข่าขึ้นมาอัดเข้าไป อัดเข้าไปแม่
ไปครับใครดีใครอยู่ครับ เตะมาไม่สนครับขอต่อยครับเน้นหมัดครับโคบาน โอ้ยอดจักรเพชรเอาครับเตะซ้ายเจอหมัดฮุกซ้ายฮุกซ้ายของโคบานโยนเข่ามา โดนหมัดครับยอดจักรเพชรนี่แหละครับยกที่แล้วไม่ยอมเล่นงานคู่ชกครับตอนนี้ คู่ชกกลับมาครับฟื้นครับสอบศอก อ้าวแต่โดนเข่าทำท่านิ่งครับไปต่อครับไปต่อ
มาครับลุยต่อแม่แลกหมัดแลกเข่าหมัดลำตัวเข่าขึ้นมาเข่า2ครั้งของยอดจักรเพชร แยกครับกรรมการต้องแยกครับกรรมการชัยฤทธิ์บัวเพชร
เอาครับออกมาหายใจนิดนึงครับเอาครับ อัน ลุยกันต่ออีกชุด แลกกัน เข่าทีบมาเจอแข้งขวา มองจ้องบวกหมัดรวบมาขึ้นคอหักไม่ล้มครับเอา
มา1 นาที 15 วิครับของยกที่4ทีไปพยายามเกี่ยวล้ม กรรมการ ห้ามไปก่อนครับ ลุยกันต่อกลางเวที อยู่ที่ใครจะหมดก่อนใครจะพลาดก่อนครับจังหวะนี้โอเป็นโคบานครับโอ้โห
โอ้นี่ครับจบเลยครับ โอ้จะเป็นจังหวะน่าจะเป็นศอกครับ ช็อตสุดท้ายครับ โอ้ย้ำแค้นครับต้องบอกว่าซ้ำสถิติครับ แซงขึ้นไปครับในการเจอกัน3ครั้งทั้งหมดครับ ก่อนหน้านี้2ครั้งนี่ผัดแพ้ผัดชนะกันมาครับ นี่คือครั้งที่3ครับชัดเจนครับ เป็นนั่นยอดจักรเพชรครับ ไก่เด็ด789ครับเอาชนะน็ อกได้ครับ
Ladies and gentlemen, we have one more fight.
ดูครับ
We have one more fight.
จังหวะไหนครับ ต่อยหมัด แล้วสับศอกนี่เลยครับศอกนี้ครับ ศอกขวาครับ โอ้โดนไปครับ
The next fight, fighter from Thailand versus fighter from USA.
โค บาลไม่ไหวครับ ดูอีกทีครับอีก
Please stay with us until the end.
มุมครับ ศอกนี่ครับโอ้ทิ้งตัวเลยครับ
Alright, ladies and gentlemen, we have the winner by
ดูอีกทีครับอีกช็อตหนึ่งครับ อีกมุมครับชัดๆครับ อ่ะ
Ladies and gentlemen, we have the winner by technical knockout on round 4. Blue corner ยอดจักรเพชรไก่เด็ด789
ใช่ยกสี่
Alright, ladies and gentlemen, the next is a fight number 6. Let's bring out red corner from Thailand เพชรบ้านใหม่กองทัพน้อยชิเซ.